สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเราคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า มีคนกำลังทำลับๆล่อๆจับจ้องมองคุณอยู่นะคะเขาเห็นอะไรเขาจะทำอะไรกับคุณส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบลัคนาราศีพลังงานของเขาคนนั้นที่กำลังทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรกับเราเนาะตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและเขาคนนั้นนะคะแคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมอควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันย์มังกร พระเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะแล้วก็ Moon ราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลข10 13 19 3 5 9แล้วก็8 11 26นะคะ4 12แล้วก็14นะคะเดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขากันว่ามีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เป็นคลิปแรนดอมพลังงานรวมนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ตรง นะคะของใครนะ 100% นะคะเพราะว่าอาจจะมีพลังงานอื่นแทรกแซงเข้ามาเนาะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ S O N L E Y C cat แมว B bird นก V I G U A นะคะ ก็มีอักษรย่อชื่อจริงที่เล่นของคุณและเขาหรือเปล่านะคะพลังงานของคนที่ กำลังทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ดูพฤติกรรมของคนอยู่หรือว่านะคะแอบส่องแอบดูแอบสนใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ที่เขากำลังทำลับๆล่อๆนะ จับจ้องมองดูคุณอยู่เนี่ยนะคะพลังงานของเขาเป็นใคร แล้วเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณกด subscribe และแชร์ถ้าหากใครสนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวทักลิงก์ทั้งไลน์เข้ามานะคะ พลังงานของคนที่กำลังทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ จับจ้องมองคุณอยู่เขาเป็นใคร 10 ดาบ โอ้โห เป็นคนที่เจ็บปวดมากอะนะคะ ตอนนี้คือเป็นคนที่เหมือนเจอปัญหาเจอเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้เขาทุกข์ใจไม่สบายใจ เขาเครียดมาก นะ เขาเสียใจมาก เขาแบบ นะ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสอะ The Moon เนี่ย เขาคิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าตัวเขาต้องจัดการนะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาได้ยังไงนะคะ ทั้งสังคมรอบข้าง บุคคลรอบข้างนะ ที่กระหน่ำซ้ำเติมนะคะ คอยแซะ คอยพูด คอยเหยียบย้ำนะคะ ย่ำยีเขานะคะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนะคะ ตอนนี้คือเหมือนกับว่าที่ทำงานของเขาสังคมของเขาที่เขาอยู่เนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนมีแต่คนที่แบบเหมือนซุบซิบนินทาเขานะ รังเกียจเดียดฉันเขาใหญ่เลยอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาแบบคือทุกข์ทรมานมาก ไม่รู้จะเอา หน้าไปไว้ที่ไหนแล้วนะคะ ต้องเอาปี๊บคลุมหัวเดินแล้วตอนนี้คือแบบเหมือนมันเครียดมากอะนะคะ มันเหมือนเวรกรรมอะที่กระหน่ำซัดเขาอะนะคะ ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเขาอะ คือแบบ The Judgment เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับได้รับบ่วงกรรมเวรกรรมอะไรบางอย่าง ที่มันเกิดมาจากตัวเขาเอง นะคะ แล้วสังคมรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่า นะยิ่งเห็นเขาเป็นแบบเนี้ย ยิ่งซ้ำเติมเขานะ ยิ่งเหยียบย่ำเขาใหญ่เลย เขาทุกข์ทรมานใจมากนะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ซึ่งเขานะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบเหมือนมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะ ในสิ่งที่เขาเจอเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนเขาทำผิดก็จริงนะคะ เขารู้ว่าเขาทำผิดก็จริง แต่ทำไมสังคมนะถึงเหมือนได้ย่ำยีเขาอะไรขนาดนี้ ซ้ำเติมเขาอะไรขนาดนี้ สมน้ำหน้าเขาขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาเหมือนกับว่า คือมันจริงๆแล้วมันควรที่จะ ได้รับการยอมรับอะนะ คือเหมือนกับว่า คือมันก็ผิดแค่นี้ ทุกคนมันก็มีความผิดพลาดได้นะ แต่คนคนนี้นะ เขาเหมือนกับว่าโดน สังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานครอบครัว นะคะ กระหน่ำซ้ำเติมเหยียบย่ำเขาที่สุดเลยอะ จนเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว แต่ด้วยความที่เขาคือมันต้องไปทำงานไงนะ มันต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานทุกวันนะคะ หาเงินเพื่อเหมือนกับว่าต้องสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอะนะคะ มันก็เลยจำเป็นต้องเหมือนกับ ต้องที่จะเหมือนกับแบกความรู้สึกตรงเนี้ยเอาไว้แล้วก็นะคะ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน นะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า โอ้โห นะคะ อะไรสังคมถึงได้ย่ำยีเขานะ เหยียบย่ำเขาอะไรขนาดนี้ นะ เขาเชื่อว่ามันก็เป็นเหมือนผลพวงเวรกรรมนั่นแหละ ที่เขาได้สร้างขึ้นกับตัวเขาเอง แต่มันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่าสำหรับการที่แบบสังคมจะมากระหน่ำซ้ำเติมเขาขนาดนี้นะคะ เขาเหมือนกับว่าคือทุกข์ทรมานมาก นะคะเหมือนกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนที่ทำงานนะคะเหมือนกับสมน้ำหน้าเขาอ่ะเหยียบย่ำเขาที่สุดนะจนไม่รู้แบบ คือตอนนี้คือจิตใจเขาย่ำแย่มาก นะทั้งจิตใจทั้งร่างกายนะบางคนท่านคือแบบว่าไม่กล้าที่จะออกจากบ้านเลยก็มี นะคะหรือว่าไม่กล้าที่จะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลยรู้สึกว่าแบบคือมันไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะนะคะคือบางคนท่านถึงขนาดที่แบบล้มหมอนนอนเสื่อ นะคะนอนอยู่โรงพยาบาล นะคะให้น้ำเกลือคือแบบเครียดมากอ่ะอารมณ์ที่เครียดมากนะคะ พลังงานของคนคนนี้มาดูซิว่า เขาจับจ้องมองคุณเพราะอะไรนะคะคือเขาเจ็บปวดมากอะคุณ คือเขาต้องการอะไรบางอย่างจากคุณแน่ๆอยากจะให้คุณช่วยเหลือแน่ๆนะคะพลังงานคนคนนี้นะคะเขาจับจ้องมองคุณเนี่ยนะคะ เขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาต้องการนะคะจากคุณ คุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับเขาก่อนนะมาดูกัน คุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคนคนนี้ก่อนนะคะ The Justice เขาบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะเป็นคนจิตใจดีช่วยเหลือแล้วก็สามารถที่จะ ขอคำปรึกษาจากคุณได้เขาบอกเงี้ยนะคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีคุณเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าสามารถที่จะแนะนำแนวทางหรือว่าการปฏิบัติให้เขาได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้นะคุณอาจจะเป็นคนพูดให้กำลังแรงใจคนอื่นได้นะพูดสร้างแรงใจนะหรือว่าเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้ซึ่งคนคนนี้เชื่อว่าตัวคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่สามารถที่จะให้กำลังใจเขาแบบยิ่งใหญ่ทำให้เขากลับมามีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะในปัจจุบันนี้อีกครั้งหนึ่งอะแต่เขารู้สึกว่าการที่เขาจะมาปรึกษาคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือเขาไม่มั่นใจเลยนะว่าคุณจะเก็บความลับของเขาได้อยู่หรือเปล่านะคะซึ่งเขาไว้ใจคุณนะเขารู้ว่าคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะแต่ถ้าคุณรู้เรื่องราวของเขาแล้วคุณอาจจะหัวเราะเยาะเขาก็ได้นะคะซึ่งสิ่งตรงนี้เขารู้ว่า นะคะเขาเป็นคนที่เหมือนกับ น่าที่จะนะพลังงานของคนเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ friendly เจ้าชู้อะไรเงี้ยนะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยเปื่อยอะนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าอาจจะมีความ อาจจะหัวเราะเยาะเขาในบางอย่างด้วยก็ได้อ๋อมันก็เป็นเพราะเวรกรรมนี่แหละเขาถึงได้โดนแบบนี้ไงซึ่งคนคนนี้นะเข้าใจว่าตัวคุณเนี่ยถ้าคุณนะให้คำปรึกษาเขาได้ นะแล้วทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวามีกำลังใจนะฮึดขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เขาเหมือนกับคือได้รับโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งแต่นะคะพลังงานของคนคนนี้นะมาดูซิว่าเขากับคุณเกี่ยวข้องอะไรกัน เขาเคยเหมือนกับว่าทำพฤติกรรมที่มันแย่ๆกับคุณอะนะคะ อาจจะเคยเหมือนคุยเล่นๆกับคุณ อาจจะเคยมาขอคำปรึกษาคุณแหละ หรือว่าอาจจะเคยจีบคุณก็ได้คนคนนี้นะ เป็นคนรู้จัก นะ เป็นสังคมของคุณ เป็นเพื่อนของคุณได้นะ พลังงานของคนคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งเขามองว่าคุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขาได้ มาดูซิว่าอดีต ของคุณและเขานะคะ มีความสัมพันธ์อะไรกัน เกี่ยวข้องอะไรกัน ทำไมเขาถึงไว้วางใจคุณขนาดนี้ อดีตคุณและเขาคือเหมือนกับอาจจะ เหมือนเคยติดต่อสื่อสารกันหรือว่าพูดคุยกัน แล้วเขาก็เชื่อว่าตัวคุณเนี่ย คือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลได้ นะ เป็นหมอดูหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นไลฟ์โค้ชต่างๆ ที่จะให้คำแนะนำเขาได้ เขาเชื่อว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขาปลดปล่อยความทุกข์ นะ ปัญหาต่างๆ เรื่องราวต่างๆ หรือว่าแนะนำนะคะ อะไรบางอย่างให้เขาหลุดพ้นได้อะคือเขามีปัญหาครอบครัวไง นะคะ แล้วก็อยากจะปรึกษาคุณด้วยนะ อีกอย่างหนึ่ง ณ ตอนนี้เวลานี้เนี่ย คุณเหมือนกับเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ มีความสำเร็จนะ อาจจะอาชีพการงานที่คุณทำด้วยก็ได้ นะคะ แล้วก็คนคนนี้มีความไว้ใจคุณมากๆเลย นะคะ บางคนท่านก็เป็นเพื่อนในอดีตนะ เป็นคนรู้จักนะสมัยอดีตเลย แต่ว่าคือมันเหมือนกับตัวคุณแต่เขามันอยู่ห่างไกลกันอะนะ มันเหมือนกับว่าต้องคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์เงี้ย คนคนนี้ก็เลยมีความที่แบบเหมือนเห็นว่าอาชีพการงานของคุณเนี่ย คือมีความรู้นะ เฉพาะด้านแล้วก็โดดเด่น คือสามารถให้คำปรึกษาเขาได้หลายอย่างด้วย สามารถทำให้เขาเหมือนกับปลดปล่อยความทุกข์ทั้งหมดได้ หรือว่ามีแนวทางนะ อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาตื่นรู้ได้ นะ เขาเชื่อว่าคุณจะช่วยเขาได้ไง คนคนนี้นะคะ รู้สึกว่า ถ้าเป็นลูกดวงนะ อาจจะเป็น FC ทั่วไปก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น FC ที่สนิทกับคุณ เป็นเพื่อนของคุณก็ได้ มาดูซิว่า Random นะคะ คนคนนี้ ที่นะ ทำพฤติกรรมลับๆล่อๆนะคะ จับจ้องมองคุณอยู่ เขานะอยากจะทำอะไรกับคุณ เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาอยากจะให้คุณช่วยเหลืออะไรเขา พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ 10 ดาบอีกแล้ว ใบเดิมอ่ะ คือเมื่อกี้ก็สับไพ่แล้วอ่ะ เขาอยากให้คุณแนะ แนวทางนะ ชี้แนะแนวทาง ให้คำตอบในอนาคตข้างหน้าของเขานะ ซึ่งมันมืดบอดมากตอนนี้คือเขาเจ็บปวดมาก เขาเครียดมากอ่ะ 10 ดาบคือมันเหมือนเป็นอาการของคนที่แบบคือ มันสุดๆแล้วกับชีวิตที่เจอ เรื่องราวที่เจออะนะคะ คือเขาไม่สามารถที่จะคิดเองหรือว่าทำเองได้ มันต้องขอคำปรึกษา มันต้องขอคำแนะนำจากคนอื่นนะ เพื่อที่จะเยียวยารักษานะ ความรู้สึกของตัวเขาเอง คือมันไม่ไหวอ่ะ เขาเคยคิดที่จะปลดปล่อยตัวเองและเขาเคยคิดหาวิธีที่จะแก้ไขแล้ว แต่มันไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณคือคนที่จะมาปลดปล่อยเขา คุณคือคนที่จะเหมือนกับว่า แก้ไข หรือว่าเห็นอนาคต คุณอาจจะเป็นผู้หยั่งรู้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดูที่แบบเขารู้สึกนะคะปลาบปลื้มชื่นชมในผลงานของคุณก็ได้ หรือว่าคุณเป็นไลฟ์โค้ชที่ให้คำแนะนำที่สามารถที่ทำให้เขาเหมือนกับรู้อนาคตของเขาได้ด้วย ว่าอนาคตของเขาจะต้องทำอย่างไร จะต้องวางแผนยังไง จะต้องคิดอะไร ต้องเลือกอะไร นะ แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณเนี่ยจะให้คำตอบที่ดีให้กับเขาได้ คนคนนี้ทำลับๆล่อๆ คืออาจจะเหมือนลูกดวงที่แบบมีความทุกข์ทรมานใจมากเลยนะ ซึ่งเขาเหมือน คิดเองทำเองไม่ได้อะนะคะ คือต้องการไลฟ์โค้ช ที่เก่งๆอย่างคุณ หมอดูเก่งๆอย่างคุณ ให้คำชี้แนะแนวทางให้กับเขาได้อะ คนคนนี้ นะคะ 5 ดาบคือแบบเหมือนเขาทำทุกวิถีทางแล้วแหละนะ แต่มันก็เหมือนกับว่ายังไม่ใช่เส้นทางที่มันเหมาะสมกับเขาอะนะคะ เขาคิดหาวิธีหาหนทางที่จะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ตรงนี้แล้วนะคะ แต่มันไม่ได้ มันยังไม่ได้ นะคะ มันไม่ใช่ที่สุดของคำตอบของเขา พลังงานของคนคนนี้นะ เป็น Queen of Pentacles ผู้หญิงผู้ชายที่เหมือนกับว่า คือเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของอาชีพการงานนะ เขาอาจจะประกอบอาชีพการงานหลายอย่าง นะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับมีงานประจำด้วย มีอาชีพเสริมนะคะ เลี้ยงไก่นะ ปลูกผักนะ ปลูกผลไม้นะ ทำสวนทำไร่อะไรเงี้ย แต่คือเขารู้สึกเครียดมากเลยไง นะ พอเหมือนกับว่าเขามารู้จักกับคุณนะคะ รู้จักการทำงานของคุณ เขารู้ว่าคุณไม่ธรรมดา นะ เขารู้ว่าคุณเก่ง เหมือนเขาเหมือนกับเห็นผลงานของคุณ หรือว่าอาจจะเคยติดตามนะ งานของคุณมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยคือเก่งมากนะ คุณเป็นเหมือน ถ้าเป็นหมอดูนะคะ ก็เป็นหมอดูครูบาอาจารย์ที่แม่นมาก ทำนายตรงมาก แล้วหลายๆเรื่องที่เขาเข้ามาสัมผัสนะคะ มาอ่านดูคลิปอะไรเงี้ย คือมันตรงกับชีวิตของเขาหมด ความรู้สึกของเขาคือ คุณรู้หรือว่าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกความคิดของเขาทุกเรื่อง หรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยนะ คุณรู้หมดเลย เขาก็เลยเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่มาปลดปล่อยเขา นะ พลังงานของคุณเป็นไลฟ์โค้ชเป็นหมอดูที่แบบเก่งอะนะคะ จะสามารถที่จะช่วยเหลือเขานะ ในความทุกข์ของเขาตรงนี้ได้ พลังงานของคนคนนี้ The Devil นะคะ คือเขานอกจาก เขาปลื้มนะคะ นอกจากเขาปลื้มในผลงานของคุณแล้วนะคะ เขาก็ยังเหมือนชื่นชม แล้วก็รู้สึกว่า นะคะ เขามีความที่แบบเหมือนหลงไหล นะคะ หรือว่าเรียกว่าลงลึก ในงานที่คุณทำด้วยอ่ะ คือเขาเหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะมีความไม่เชื่อ นะคะ ไม่เชื่อแล้วก็รู้สึกว่า ไม่สนใจหรือว่าไม่เชื่อในผลงานในงานที่คุณทำเลย แต่พอเหมือนกับมีหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ผลงานของคุณหรือว่าติดตามในเรื่องที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งงานที่คุณทำเนี่ยทำให้คุณเหมือนกับมั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้นะคุณมีชื่อเสียงคุณมีความสำเร็จอะมันเป็นความรู้เฉพาะด้านเห็นไหมนะคะ8เหรียญเนี่ยเป็นความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านเป็นครูบาอาจารย์เป็น The Magician ที่เหมือนกับว่าขนาดไม่ได้สัมผัสหรือว่าไม่ได้มาอยู่กับเขาหรือว่าไม่ได้อยู่ ในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งแต่สิ่งที่คุณพูดออกมามันตรงหมด นะมันใช่หมดเลยจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันหลายเรื่องนะเนี่ยที่ทำให้ยืนยันว่าตัวคุณเนี่ยเก่ง นะคะตัวคุณมีความสามารถนะคะคนคนนี้ปลื้มคุณมากทั้งหลงไหลทั้งเหมือนกับคลั่งไคล้ทั้งแบบรู้สึกว่าผูกพันกับคุณอะ The Devil ตรงนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนคลั่งไคล้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบเหมือนเรียกว่าทำงานตรงนี้เขาจะชอบคุณมากเลยคือแบบคลั่งไคล้ในสิ่งที่คุณทำอ่ะนะคะก็เลยจับจ้องเนาะมันมาในรูปแบบของ The Devil อ่ะคือ เรียกว่า ผูกพันนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะคลั่งไคล้ในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาความสวยความหล่อความสามารถนะคะเรียกว่าคือ เสพติดเลยอะนะคะคือวันไหนที่ไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ได้ดูคลิปของคุณหรือว่าไม่ได้เห็นหน้าคุณเนี่ยคือแบบอารมณ์ที่แบบจะปั่นป่วนนะคะคือไม่มีความสุขนะคนคนนี้คือจับจ้องมองคุณโอ้โหนะคะแต่ว่าคือรู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาน่าที่จะอยู่ไกลกันหรือว่าคือไม่รู้ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรหรือว่าจะเรียกว่าอะไรแต่เขารู้สึกว่าเขาหลงใหลในตัวคุณมากๆเลยอ่ะเขาคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆนะคะคนคนนี้คือเหมือนกับว่า เวลาที่เขาคิดถึงคุณน่ะนะมันเป็นประมาณที่แบบเหมือนอยากจะจริงจัง นะคะอยากจะผูกพันอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะจีบเป็นแฟน นะแล้วก็เหมือนนะตัวคุณและตัวเขาเคยรู้จักกันด้วยนะเคยคุยกันนะเคยแชทกันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งนะคะเป็นคนคุ้นเคยเป็นคนรู้จักแล้วพลังงานของคนคนนี้ในช่วงเวลาที่เขาเจอกับคุณเนี่ย เขารู้สึกเหมือนเขามีครอบครัวหรือว่า มีความสัมพันธ์อื่นๆเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ย The Emperor เนี่ยคือเป็นคนสวยคนหล่อนะคะเป็นคนที่เหมือนกับมีสาวๆหนุ่มๆห้อมล้อมจีบเขานะเขาก็เลยเหมือนกับว่าทำตัวนะประมาณที่แบบ หว่านเสน่ห์โปรยเสน่ห์ไปเรื่อยเงี้ยเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่เหมือนกับว่า เรียกว่า นะคะตอนนั้นไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ทึ่งในความสามารถของคุณไม่ได้รู้ว่าคุณจะเก่งขนาดนี้ไม่รู้ว่าคุณจะเหมือนกับว่าโอ้นะคะเหมือนมีความพิเศษอะไรที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นขนาดนี้ตอนนี้รู้สึกรักมากรู้สึกชอบรู้สึกสนใจรู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลนะคะแม้เขาจะมีคนอื่นๆนะที่เขาคบเขาคุยเขาจีบเขาสานสัมพันธ์อยู่หรือว่านะคนคนนี้อาจจะมีตัวจริงมีแฟนตัวจริงเห็นไหมนะคะเหมือนเขามีภรรยานะเคยมีแฟนตัวจริงนะแล้วก็เหมือนกับด้วยความ นะความที่แบบ เจ้าชู้ของเขาเนี่ยแหละนะความที่เขาแบบเหมือนไม่รู้จักพออะไรก็ได้นะแต่มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก นะคะแต่เขาก็จีบเล่นๆคุยเล่นๆอะประมาณนี้มีสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนเห็นใครสวยใครหล่อไม่ได้นะคะก็จีบไปเรื่อยนะคะตามนิสัยของเขามันมีความที่แบบเหมือนเวลาคนเราอะนะคะร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขแล้วจะเกิดกิเลสตัณหานะคะในการที่แบบเรียกว่าอีโก้หรือว่าความที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ ไปมองหาความสัมพันธ์อื่นได้สามารถซื้อกินได้สามารถเปย์คนอื่นได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาเกิดนะกิเลสตัณหาในเรื่องของกามอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะเจอใครสวยใครหล่อก็จีบไปหมดคุยไปหมด friendly ไปหมดนะสนุกสนานใช้ชีวิตแบบเหมือนเรียกว่า อิสรภาพอะทั้งๆที่ตัวเองมีตัวจริงอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วนะคะความสัมพันธ์เขาก็เกิดปัญหา นะเกิดปัญหากับคู่รักคนรัก นะตัวจริงนะคะรู้สึกว่าเบื่อนะก็เลยปลดปล่อยให้เขาอะไปเจ้าชู้ให้เต็มที่ นะไปหว่านเสน่ห์ให้เต็มที่เลยนะเหมือนกับว่ายังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือว่ายังมีความผูกพันกันอยู่แต่ก็ปล่อยให้เขาเหมือนกับไปจีบไปสานสัมพันธ์คนอื่นได้นะ ถ้าแบบเมื่อไหร่ที่เจอคนที่ดีถ้าเธอจะหย่าถ้าเธอจะเลิกกับฉันนะเดี๋ยวเรามาตกลงกันอีกทีประมาณเนี้ยก็เลยเหมือนกับว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้โสดสนิทเลยซะทีเดียวแต่เหมือนเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เป็นพ่อม่าย แม่ม่ายที่เหมือนกับว่ายังมีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะแต่งงานมีครอบครัวอยู่มีความรับผิดชอบด้วยกันแต่โสดนั่นแหละนะพลังงานของเขาคือแบบก็ตัวจริงบอกว่าไปจีบใครก็ได้นะไปคุยกับใครก็ได้เจอคนดีก็ นะไปแต่งงานกับเขาเลยไปอยู่กับเขาเลยประมาณนี้ก็เลยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เวลาที่เขาเห็นคุณนะคะทำงานนะเขารู้สึกว่าเขาชอบอ่ะเขารู้สึกว่าเขาสนใจเขารู้สึกว่าเขาอยากจะท้าประลองนะคะพิสูจน์ในเรื่องของ การงานที่คุณทำเนี่ยว่าคุณนะคะคุณมีความรู้ความสามารถจริงหรือเปล่าคุณเก่งด้านนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะด้วยการที่แบบว่าเขาอาจจะส่องเขาอาจจะดูพฤติกรรมของคุณนะอาจจะเหมือนกับว่าใช้คำพูดนะการคอมเมนต์อะไรต่างๆมากมายเนี่ยติดตามดูคุณ ดูผลงานของคุณตลอดเวลาคนคนนี้คือแบบเหมือนถ้ามีเวลาว่างเนี่ยนะคะเวลาส่วนตัวเวลา หยุดจากการทำงานประจำของเขานะเขามีเวลาเขาก็จะมาส่องดูคุณ นะคะมาเหมือนกับว่า คิดถึงคุณนะเปิดโซเชียลมาดูซินะถ้าคุณทำคลิปโซเชียลทำคลิป YouTube อะไรต่างๆผลงานของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์เขาก็จะมาเปิดดูว่าคุณทำอะไรบ้าง นะเป็นอารมณ์ของคนที่แบบเหมือนรักแล้วก็ชอบแล้วก็ชื่นชมแล้วก็สนใจนะผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ คือไพ่หัวตั้งหมดเลยไม่มีใครอิจฉาเนาะแล้วก็7ดาบความรู้สึกที่มันแวบขึ้นมาในความรู้สึกของเขาคือแบบโหอยากจะลองปรึกษาดูอะ อยากจะทดสอบนะคะอยากจะทดสอบความรู้ความสามารถอยากจะปรึกษาอยากจะคุย นะคะอยากจะรู้ว่าเอ้ยคุณรู้จริงหรือเปล่าคุณเก่งจริงหรือเปล่านะคะในสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะงานที่คุณทำโซเชียลคลิปต่างๆที่คุณเรียนรู้มา คุณเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ยนะลองพิสูจน์ดูซินะก็เลยเหมือนกับว่าจับจ้องดูอะนะคะแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาคือสภาวะปัญหาของความรักความสัมพันธ์ที่ คาราคาซังมานานแล้วนะคะ third party รักสามเศร้ามานานแล้วก็เลยเหมือนกับเขาอยากจะปรึกษาหรือว่าอาจจะเคยปรึกษาแล้วก็ได้นะหรือว่าเคยมาคอมเมนต์แล้วก็ได้นะแต่รู้สึกว่าคำตอบที่เขาได้รับเนี่ยมันยังไม่ตรงสักเท่าไหร่นะฉะนั้นก็จะเป็นพลังงานของ FC คนที่ติดตามผลงานคุณนี่แหละนะแต่รู้สึกว่ามันแอบแฝงในเรื่องของความรู้สึกชอบคุณเป็นพิเศษ นะคะเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกนะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาต้องการอะไร สองคาถา นะเขาคิดนะคะเขาส่องเขาดูอยู่เสมอเลยนะคะผลงานของคุณติดตามทุกคลิปติดตามทุกผลงานเลยอ่ะจับจ้องดูคุณอ่ะนะคะถ้าแบบว่า เป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลจากคุณมากๆรู้สึกว่าคนคนนี้คือแวะเวียน นะกดติดตามคุณตลอดเวลานะแต่สิ่งที่เขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะหักห้ามใจคือแบบ คือถ้าคุณรู้จริง นะถ้าคุณเหมือนกับว่า เป็นหมอดูที่แม่นจริงแม่นที่สุดรู้จริงคุณต้องรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา นะว่าหนทางออกเส้นทางออกของชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะคุณต้องช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขให้เขาได้นะแต่เขาก็กลัวว่าคุณจะรู้ไงเพราะว่ามันมีความรู้สึกแอบแฝงอยู่ว่าเหมือนคนคนนี้จะชอบคุณด้วย ชอบในเรื่องของความรู้สึกที่แบบเหมือนอยากจะจีบเป็นแฟนอะไรเงี้ยคือมันมากกว่าความที่แบบจะเป็น FC ธรรมดา นะมันมีความรู้สึกที่แบบถ้าได้คุยนะคุณเปิดไพ่แล้วคุณอาจจะรู้ว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงเนี่ยถ้าคุณเป็นหมอดูหรือว่าถ้าแบบว่าเขามาคุยกับคุณคุณต้องรู้แน่เลยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะมันเกิดจากอะไรนะมันเป็นเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่นะเดี๋ยวกลัวว่าคุณจะรู้ว่าเขารู้สึกคิดยังไงกับคุณแน่ๆนะมาดูสิว่าไพ่จะบอกอะไร เพราะว่าคนคนนี้จับจ้องมองคุณมากๆเลยอ่ะแต่เขายังไม่ทำอะไรไงนะเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีความที่แบบ มีความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขาอะนะชีวิตหรือว่าการคิดแนวคิดอะไรต่างๆนะของคุณคือมันถูกต้อง นะมันเหมือนกับว่าต้องยึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีงามนะคะในกฎหมายในทุกอย่างแต่ตัวเขาคือแบบอยากจะหาวิธีลัดหาทางลัดในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรว่าคุณและเขาจะเกี่ยวข้องกันยังไงได้บ้างนะคะ The Sun ค่ะ เป็นความสุขของกันและกันไงนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาก็ชื่นชมในผลงานในสิ่งที่คุณทำในความสำเร็จนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหนะ คุณมีคนติดตามเยอะแยะมากมาย มีคนชอบ มีคนชื่นชอบคุณเยอะแยะมากมาย จึงทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าการที่เขาจะเข้ามาจีบคุณ มาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันเหมือนกับมันมีความที่แบบ แตกต่างกันเนาะ ในด้านของความคิดนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งด้วยแหละ นะ คุณเก่งแบบเก่งจนทำให้เขารู้สึกว่านะคะ ตัวเขาเนี่ยไม่สมควรที่จะมาเป็นปัญหาในชีวิตของคุณเลยอะนะคะ ไม่สมควรที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเลย เพราะว่าคุณดูแลตัวเองได้ นะ คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบคือโฟกัสที่การทำงาน หาเงินแล้วก็มั่นใจแล้วก็สังคมชื่นชมชมชอบนะในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำเนี่ยโอ้โหนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคือคุณก็ต้องเหมือนกับถ้าแบบจะรักจะชอบคุณจะจีบคุณนะคะ จะทำทุกอย่างเหมือนมีคุณอยู่ในชีวิตมันก็ต้องถูกต้องทุกอย่าง นะ คนคนนี้คือแบบที่จับจ้องนะคะลับๆล่อๆนะส่องแล้วก็ดูชีวิตของคุณทุกฝีก้าวเนี่ยคือชอบคุณนะ แต่ว่าคือตัวเขาคือไม่ได้โสดสนิทไม่ได้บริสุทธิ์ หรือว่านะยังมีความสัมพันธ์อื่นอยู่ หรือว่ายังมีสิ่งอื่นที่เขาต้องทำอยู่ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า นะคะ คุณเป็นเหมือนกับเป็นเรียกว่าคนของประชาชนน่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเป็นปัญหานะที่จะมาทำให้คุณเหมือนกับ นะผิดศีลธรรมหรือว่าทำอะไรที่มันเหมือนกับขัดขวาง นะการทำงานของคุณด้วย คนคนนี้คือแบบเขาก็คิดดีนะ เขาก็เป็นห่วงคุณนะเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่เป็นห่วงแล้วก็ชอบคุณ นะคะ เขาจะ take action อะไรไหม คนคนนี้เขาจะ take action ทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาจะจ้องมองหรือว่าเขาจะทำลับๆล่อๆแบบนี้ต่อไปนะคะ10 คทา เขาก็รู้สึกว่า เขาไม่อยากจะเป็นภาระของคุณอ่ะ เขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ เขาจะเก็บความรู้สึก ที่ชื่นชอบในสิ่งที่คุณทำนะคะ จนกว่าจะเหมือนมันมีเวลามีโอกาสที่ถ้าแบบคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย นะ มันก็คงจะเหมือนจะต้องมาเจอกันสักวันหนึ่งแหละ นะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาอารมณ์นี้ เขาขอส่องขอดูนะคะ ขอเหมือนกับติดตามเป็น FC ของคุณอยู่ในพื้นที่ของเขาคนหนึ่งอะนะ คอยเหมือนเก็บความรู้สึกเก็บอาการเขาอะนะคะ เป็นอารมณ์ของคนผู้หญิงผู้ชายที่แบบแอบรักคุณข้างเดียวนะคะ คนคนนี้คือเรียกว่าทุกข์ทรมานมากนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ไม่กล้าที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เพราะว่ามันต้องถูกต้องไงนะ ตัวเขาทำให้คุณไม่ได้อะนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคือเก็บความรู้สึกไว้ก่อนดีกว่า นะ ถ้าแบบว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพรหมลิขิตจะนำพาให้คุณกับเขามาเจอกันสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขานะได้มาครองคู่ครองรักกันอารมณ์เนี้ยเป็นพลังงานคนแอบรักนะคะ แอบรักคุณข้างเดียวเนาะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ เนาะ กด Subscribe อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วย จะได้แม่นยำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ